ฟุตบอลยุคใหม่ตัวเลขไม่ใช่แค่สถิติครับ แต่มันคือกระสุนของความหวังเพื่อเงินได้ต้องบินข้ามฟ้าเพื่อมาคว้าความฝัน ใครคือ 11 ดีลระดับ 100 ล้านยูโร ที่ไม่ได้แค่เปลี่ยนทีม แต่เปลี่ยนทิศทางของจักรวาลลูกหนังไปตลอดกาลตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ 11 ผู้เล่นดีลท็อปสุดของโลกลูกหนังในปัจจุบัน โดย list นี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่านับตั้งแต่ก่อนดีลของฟลอเรียนเวียตนะครับเบอร์1ครับคนนี้อีกนานครับกว่าจะมีคนล้มได้ นั่นคือเนย์มาร์ครับที่ราคา 222 ล้านยูโรเขาย้ายจากบาร์ซ่าไป PSG ในปี 2017 เมื่อกลุ่มทุนกาตาร์ไม่อยากอยู่ใต้เงาใคร พวกเขายิงนิวเคลียร์ลูกแรกใส่ฟุตบอลยุโรป ดึงชายผู้เล่นกับพระเจ้าอย่างเมสซี่ออกมาสร้างอาณาจักรใหม่ ค่าฉีกสัญญา 222 ล้าน ถูกจ่ายสดในครึ่งวัน ก่อให้เกิดคำว่า financial fair play และทำให้ตลาดฟุตบอลเสียศูนย์แบบถาวรถามว่าคุ้มไหมถ้าวัดด้วยถ้วยแชมป์เนี่ยอาจจะไม่ แต่ถ้าวัดด้วยอิทธิพลและรายได้ และการผลักให้ PSG สู่ศูนย์กลางโลก คุ้มยันหยดสุดท้ายครับ PSG เพิ่มยอดขายเสื้อถึง 75%ในปีแรก การย้ายทีมครั้งนี้ทำให้หลายลีกเนี่ยเริ่มอัพค่าตัวนักเตะจาก 60 ล้านเป็น 100 ล้านโดยอัตโนมัติ คนที่ 2 ครับคีเลียนเอ็มบัปเป้ที่ 180 ล้านยูโร จากโมนาโกสู่ปารีสในปี 2018 อายุ 19 ปี ยิง 4 ประตูในบอลโลก ยิงใส่เรอัลมาดริดใน UCL นี่คือ wonderkid ที่เกินคำว่าอนาคต เร็วเป็นแฟลชแต่ยิงได้แบบอองลี เขาคือปัจจุบันของฝรั่งเศส ปารีสแซงต์แชร์แมงไม่ยอมพลาดเลยยอมซื้อขาดหลังยืมแบบแยบยลและวันนี้เขากลายเป็นกาลาติกอสยุคใหม่ดีลนี้ไม่ใช่แค่คุ้มครับ แต่คือความคุ้มที่ยังไม่ถึงเพดาน คนต่อมาครับฟิลิเป้คูตินโญ่ที่ 145 ล้านยูโร ย้ายจากลิเวอร์พูลไปบาร์ซ่าในปี 2018 เมื่อทีมโดนปล้นไปด้วยเงินจากดีลเนย์มาร์บาร์ซ่าต้องรีบอุดรอยรั่วด้วยพ่อมดน้อยจากเมอร์ซี่ไซด์แต่คูตี้ไม่ใช่ปีก ไม่ใช่เบอร์ 10 และไม่ใช่เมสซี่ เขาเล่นข้างเงาไม่เป็น เพราะในลิเวอร์พูลเขาคือเงาของเขาเอง คุ้มไม่คุ้มหรือล้มเหลวหรือไม่เพื่อนๆว่าไงครับ ไฮไลท์เสริมก็คือคูตี้ยิงให้บาร์ซ่าไป 26 ลูกจาก 100 นัดลิเวอร์พูลนำเงินนี้ไปซื้อฟันไดบวกอาริซงและคว้าแชมป์ UCL ในปีต่อมา คนที่ 4 ครับอุสมานเดเบเล่ที่ 135 ล้านยูโรย้ายจากดอร์ทมุนด์มาบาร์ซ่าในปี 2017 รวดเร็วเหมือนกับ mod ของเกม GTA แต่ตอนนั้นเนี่ยร่างกายยังเปราะบางราวกับกระจกที่ยังไม่ได้ temper ร่างนั้นเดมเบเล่มี talent แต่ยังไม่มี rhythm เขาอาจจะเป็นอาวุธลับแต่ใช้ไม่ได้กับทุกสนาม และบาร์ซ่าก็ไม่มีเวลารอให้เขา full speed ดีลนี้จึงไม่ใช่คำว่าขาดทุน แต่คือขาดความเข้าใจในการใช้พรสวรรค์ ซึ่งตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะ คนที่ 5 ครับ เจาเฟลิกที่ 127.2 ล้านยูโร ย้ายจากเบนฟิก้ามาแอตมาดริดในปี 2019 บางคนเกิดมาเพื่อเล่นเกมรุก แต่ดันไปอยู่กับกุนซือที่ให้คุณวิ่งไล่บอลมากกว่าวิ่งเข้ากรอบ เฟลิกมีฝีเท้าแบบ phenomenal แต่ต้องมาเล่นแผนดุดันของซิเมโอเน่ผลก็คือเสียของเขาไม่หายไปแต่ก็ไม่โดดเด่น นี่คือกรณีศึกษาของเรื่องพรสวรรค์ต้องอยู่ในระบบที่ใช่ครับ คนต่อมาครับเอนโซ เฟอร์นันเดสที่ 121 ล้านยูโรย้ายจากเบนฟิก้ามาเชลซีในปี 2023 จากกลางอาร์เจนตินสู่มิดฟิลด์แชมป์โลก เชลซีคว้าตัวเขาเพื่อเป็นกระดูกสันหลังของการปฏิวัติ แม้ทีมจะต้องค่อยๆฟื้นตัว แต่เอนโซไม่เคยหายหน้าครับ เขาคือคนที่ผ่านบอลแม่นที่สุดในทีม และไม่เคยหันหลังให้กับเกม คุ้มไหมคำตอบอยู่ในอีกสักปีครับ เมื่อเชลซีเข้าที่และโลกจะได้เห็นว่าชายคนนี้คือเสาหลักที่วางมาจากรากจริงๆ คนที่ 7 ครับจูดเบลลิงแฮมที่ 120 ล้านยูโรย้ายจากดอร์ทมุนด์มาเรอัลมาดริดในปี 2023 ไม่ได้ซื้อเพื่อรอพัฒนาครับแต่ซื้อมาเพื่อเป็นผู้นำเลยทันที จูดใส่เบอร์ 5 ต่อจากซีดาน แต่เล่นเหมือนตำนานในฉบับตัวเอง เขามีซีนหลายแบบทั้งปีแรกและปีถัดมา หลายครั้งเขายิงนัดสำคัญ กอดแฟนบอลทุกครั้งนำมาดริดเข้าชิง ucl ตั้งแต่ปีแรก ไม่มีอะไรต้องพูดเยอะ เพราะเด็กคนนี้คือสัญญาณเตือน แก่ทุกทีมว่าโลกยุคต่อไปต้องมีเขาอยู่ในนั้น คนที่ 8 ครับ อองตวน กรีซมันน์ 120 ล้านยูโร จากแอตมาดริดมาบาร์เซโลนาในปี 2019 ชื่อใหญ่ใจใหญ่ แต่ระบบไม่ใช่ไม่ลงตัว กรีซมันน์เก่ง แต่ไม่ใช่สไตล์ของบาร์ซ่ายุคเมสซี่ ดีลนี้จึงกลายเป็น hangover ที่ค้างบิลไปหลายปี ผลสุดท้ายเขากลับมาแอตมาดริดในราคาครึ่งเดียว แพงที่สุดในบรรดาดีลขาดทุน และเป็นบทเรียนราคาแพงที่สุดของบอร์ดบาร์ซ่าในยุคนั้น คนที่ 9 ครับแจ็ค กรีลิชที่ 117.5 ล้านยูโร ย้ายจากวิลล่ามาแมนซิตี้ในปี 2021 เป๊ปไม่ได้ซื้อเพราะหวังยิง แต่ซื้อเพราะต้องการจังหวะเกม แจ็คคือผู้เล่นที่ทำให้ซิตี้ครองเกมแบบไม่ต้องเร่ง เขาไม่ใช่ดาวเด่น แต่เป็นฟันเฟืองของแชมป์ ปีที่ 2 เป็นตัวหลักในชุด 3 แชมป์ คุ้มไหม เป๊ปไม่เคยเสียเงินแบบไม่รู้ว่าจะใช้ยังไง และกรีลิชนั้นคือหลักฐานครับ คนที่ 10 ครับคริสเตียโนโรนัลโดที่ 117 ล้านยูโร ย้ายจากมาดริดไปยูเวนตุสในปี 2018 33 ปี แต่ยิงเกินร้อยให้กับยูเว่พาสโมสรคว้าแชมป์ลีก 2 ปีติด แฟนบอลแห่ซื้อเสื้อจนเบียด NFT ตกชั้น แต่ถ้าวัดด้วยความคาดหวังยูเว่จ่ายค่าตัวเขาเพื่อถ้วย ucl ซึ่งสุดท้ายก็ไม่มา ดีลนี้เลยไม่ล้มเหลว แต่ก็ไม่เต็มที่ เรียกได้ว่ากำไรทางธุรกิจแต่ขาดทุนทางความฝัน คนสุดท้ายครับเดแคลน ไรซ์ที่ 116 ล้านยูโร ย้ายจากเวสต์แฮมไปอาร์เซนอลในปี 2023 กัปตันแห่งยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกย้ายมาเป็นห้องเครื่องของอาร์เซนอลภายในซีซั่นเดียวกลางสนามของทีมปืนใหญ่กลายเป็นพื้นที่ที่แน่นชัวร์และแกร่งแม้จะยังไม่แชมป์แต่ไรซ์คือคนที่ทำให้ไม่มีเกมไหนเสียฟรีเขาไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์หวือหวาแต่คือเส้นเลือดแดงของทีมถามว่าคุ้มไหมนี่คือกัปตันอนาคตของชาติและของอาร์เตต้าครับฟุตบอลไม่ใช่แค่เกมของ 11 คนครับแต่มันคือเกมของราคาที่ต้องตอบแทนด้วยผลงานเพื่อนๆว่าใครใน list นี้คุ้มทุกบาทและใครคือบทเรียนราคาแพงคอมเมนต์กันเข้ามาเลยครับมาคุยกันครับสนุกดีออกขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ